คนได้ สติ๊กเกอร์เปลี่ยนได้
สติ๊กเกอร์ข้างข้างทางนี่สิเขียนไว้ไหน
นะน้ำดื่มสะอาด
น้ำดื่มสะอาดบริการรับดูดซ่วม
ใครไปได้รถดูดซ่วมมา
พ่อลุง
โอ้ยคือเอารถดูดซ่วมมาว่างไว้นี่
เอ้า ผู้หญิงมาพอลุงความเตรียมหมดละ
กระดูดติล่ะ
มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว
ซื้อแต่รถมาสายกับบ่ซื้อมา
ก็ซื้อสายดูดมานำไปดูดแนวใด
ไม่ดูเนี่ยแหละนี่บ่ได้เกลือยใส่บ่
นะ
เอาขันถังตักเกลือยใส่
เดี๋ยวกูตักใส่แล้วเนาะกับตัวคิ้วกัน
คือได้แต่รถแนวนี้มาเดี๋ยวนี้
แต่ว่าข่อยอยู่เรื่องไหนข่อย
พ่อลุง โอ้ยหนอแต่แม่นเลาคัก
ไปอยู่เรื่องไหนข่อยไม่เบิ่งเก
รถแต่ละคัน
ผู้หญิงอยู่ใหม่เลยอะ
โอ๊ยถามหลาก่อนว่าหลาสิไปน้ำพ่อบ่ให้ไปเฮ็ดน้ำพ่อบ่
เอา ว่าสวมมาฟังอยู่ไหมเดี๋ยวเพื่อนมารับ
โอ้ยจะแม่นละค่ะเดี๋ยวไปฟังเพิ่นเว้ากันค่ะ
เอาสวมมาฟังก่อนในต้องการ
เดี๋ยว ไปฟังเพิ่นเว้าสรรพคุณของรถนี่ก่อน
ทดสอบสวมมาฟัง
คุณสมบัติ
เจ้าสิบ่แก่จังได๋สเวตคือคนซื้อมานี่
เยี่ยม
แกคือคนสื่อเลย
เอาแต่ว่าเอาแก่ๆ
เอามาแต่ไส
เอาก็เอาคือคนซื้อข่อยว่าจังซี่
ไปหารถแนวนี้มาแต่ไส
ไปขายได้
อันนั้นก็รถไถน้อย รถไถห้าง
บ่ข่อยว่าเอาสำคนซื้อ
แต่แม่นเลาคัก
ซื้อยังหนุ่มๆเอา
หูบ่สเวตมันเป็นจั่งใดมันเหี่ยว
เพิ่นว่าเพิ่น
เอาเจ้าว่าเอาแก่ๆเจ้าว่าเอาแก่ๆ
นะ ถามว่าเจ้าขี่ไล่ๆจังซี่ก็จะแม่นผู้สาวหลายเนาะเพิ่นว่า
ไม่เรียกได้ละครับ
ไปไปเอาตอนเขาเมา
อยู่บอกเฮี้ยงเฮี้ยสิ
หรือว่าพัด
เมียนี่ละบ่
ปิดกระบวนอีกรอบที่
ว่าไอ้แม่ใหญ่ ข่อยเมาบ่
สามสิบ
จังใดก็อาภัยหลานในเด้อว่าบ่
แม่ใหญ่ข่อยเมา
เพราะว่ามันเยอะรถคือบ่เอาลงมาปั่น
แต่เดียคือบ่เอาผ้าใส่บ้องดีดี
ได้แล้วมือก็ได้
มันเป็นหยังมันเปียก
ตากอยู่ตากอยู่
เอาหน้าที่เขาเที่ยงหรอบ่
ปั้นละตากอยู่
ย่านมันบ่แน่
อืมได้กินสตอแล้ว
เอาแล้ว
ฟังเบิ่งหลายกัน
โอ้ยพ่อลุงยังเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พ่อ
โอ้ยอุ้งอิงเว้าเกินไป
อีหลีน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่หมองนี่
เปิดเบิ่งหยัง
คือขี่คนนี่
พอมันคลอดเนาะ
ไป
เดี๋ยวเริ่มดีที่เขาอยู่
บ่เห็นบอกเพิ่นเอาไปถุงยางยัดไว้นั่นถุงงูเอาถุงยางยัดไว้
ดีดี
ยังมันคนมันเยอะมันไม่กล้าเข้า
เอาคนอยู่ในนั้นเหรอ
ฮะ
ลุงเดีย
ก็มาปูผ้าให้มันหน่อย
ดีดีสู้สู้ๆ
ก็มาปูผ้าให้หน่อย
ผู้ผาให้มันมันก็อันนี้ดอก มือแรงนี่ล่ะมันสิคลอดกลางคืน
เออ
อืม
สู้ๆลูกสู้ๆ
กำลังใจเยอะมากดีดี
กำลังใจเยอะมาก
เอาเดินเข้าไปข้างในก่อนเลยลุกเลยลุกไป
ดีดีกำลังใจเยอะมาก
เข้าไปด้านในไป
FC กำลังใจเยอะมากเลย
ไปเลย
FC ถ้าเบิง
เข้าไปด้านในไป
เอาอันนี้ออกไม่ได้บ่
ฮะ
เอาออกก่อนได้ไหมอ่ะ
เอาผ้าออกก่อน
เหรอแล้ว
มันห่อนอยู่นะ
มันหวนมัน
อืมโอ้โหเอ้ย
ลุงเดียไม่รู้ว่ามีกล้อง
ไม่ตายมันไปเย็นๆ
มันห้นมันห้นแต่เช้า
อืม
มันห้นแต่เมื่อคืนนี่แหละสู้ๆดีดีออกมาสองตัวพ่อเด้ออย่าออกมาหลาย
ทำไมหลายๆหลุด
มาได้หลายโหลด
มาหลายๆพูดนะ
สองตัวพอ
สองโต้มันสิพอสองโต้มันก็ได้กันหน่อยแล้วเนาะเนาะ
สองตัวล่ะ
ประมาณสี่ถึงหกโต้
เนี่ยเขาน่ารักตรงเนี้ย
อืม
น่ารักตรงที่อยู่ในกรงแต่ไม่ยอมออก
อืม
คือออกได้แต่ไม่ออก อุ้ยทองทองไงแห้งแต่
อืม
ของแบบนี้
น้ำเดินแล้วนั่น
ไหน
นั่นเด้หางเปียกแล้ว
บ่
อืม
เออ
แต่พอมันหนเนาะ
คืนนี้แหละ แน่นอน
สู้ๆดีดี
แต่ว่าหมาพันธุ์นี่เวลาคลอดเวลานี่อยากให้คนอยู่อยู่ใกล้เด้
อืม
เพราะว่ามัน มันบ่คือหมาบ้านเฮาแม่นบ่
เออเพราะว่าคนที่เขาเคยเลี้ยงเขาบอกว่า น้องต้องการกำลังใจ
กำลังใจ
เอาไปเดินเข้าไปไป เออ ไป
สำหรับสำหรับคนเคยเลี้ยงแม่นบ่
เออ
อืม
เออ ไป
ลุงเดียเอาผ้าไปปั่นมา ไปปั่นทำความสะอาด ตากแห้งมาให้ลูกสาวเลย
เนี่ยมันจะอยู่กับคน
อืมหุ่นท้องมันนี่แต่ว่าเจ็บท้องนี่ยังอยากออก
เออ
น้ำเดินละหายใจถี่
เดี๋ยวให้ให้ลูกออกก่อน ให้พี่อุ๋งอิงซื้อเบาะที่นอนเด็กๆให้ใหม่นะ
อืมตาย
อันนี้เอาแบบนี้ก่อน
ผิดปกติ
ก็หูความดีๆเลยดีๆนะ
เออ ไม่ถ้าถ้ามานั่งเฝ้ามันจะไม่กระวนกระวาย
ผิดปกติตั้งแต่หม้องเช้าย่างดีดีย่างอ้อมหยังอ้อมไปอ้อมมาอยู่
อืม
ว่ามันควดมองหันควดมอง
หาหมองคอดมา
เมื่อเช้าอะไรตั้งแต่เมื่อคืนตีสามอ่ะรอบนึงมันโวยวาย
นี่มันก็ผิดปกติแล้ว
อืม
แล้วก็มาตีห้า
เออฮ้องเอิ้นฮ้องเอิ้นอยู่
อืม
ว่าเป็นหยัง
แล้วมันมีน้ำอะไรไม่รู้ออกทีแรกเข้าใจว่าเป็นน้ำกินไม่ใช่
นั่นเราเราจะได้เห็นเด็กน้อย
มืออื่นนี่แหละมึงส่ง
แต่พอไปเห็นมันขุดดินใต้รถนั่นแหละชัวร์เลย
ทำไมเคยเห็นเหรอ
เออหมามันจะแบบนี้เนี่ยมันจะหาขุด แล้วเกิดมันมันไม่มีที่นะอ่า
อ่ามันสิเฮ็ดโพรง มันสิขุดโพรงขุดถ้ำเวลาคลอดถ้าบ่มีถ้า
เอกว่า
คลอดเองได้บ่นะ
บ่มีไตแคร่ไตหยังนี่
เอกว่า เอกว่า อันให้มันออกนี่ละจอดรถไว้นี่
ฮะ
เซเซเซคอดใส่ท้องรถ
ต่อใจของรถ
เอกว่า
มันสิให้บายลูกมันบ่น่ะ
สงสารมั
โอ้ ยมันไม่บายหมดแล้ว
รู้ว่าถ้าเรา อั่น เบิ่งอะนะเข้าใจบ่
หมาพันธุ์นี้มันบ่อันนี้ดอก
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ดุ
ก็ตรงนี้แหละดีแล้วมันกันฝนอะไรได้ด้วย
เป็นหมาบดอันนั้นนะมันบ่ค่อยค่ะ
แต่ แต่ แต่พ่อเอกบอกว่า อ่า อ่า ถ้าสมมุติมันจะออกมาเป็นสีขาวหรือสีน้ำตาลก็ มันอาจจะติดมาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่มัน <laughs> ถึงพ่อ
ใช่คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตัวขาวด้วย สีสีน้ำตาลอะไรด้วยเขาบอกอยู่มีสิทธิ์ติด
ถึงถึง ถึงพ่อถึงแม่
อ่า
อ่า สีดำก็ตามจั่งซี้นะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือพ่อปู่จั่งซี้นะ
สังเกตเต้านมมันน่ะ ถ้าเต้านมมันจักเต้าน่ะมันสิมีลูกส่ำนั้น
พ่อใหญ่แชมป์ประเทศไทยนะแพทริเซียฟาร์ม
หะ อีหลีบ่
เออ
เชียงใหม่นะ
ประมาณสี่ห้าตัว
ถ้าเต้ามัน
ห้าตัว
เต้ามันมีอยู่แปดเต้ามันบ่แต่ว่าสี่เต้าน่ะมันบ่บ่มีน้ำนมเลยนะมีน้ำนมอยู่สี่เต้า
ก็แสดงว่าสี่ตัวห้าตัว
เออ
มา
ก็คือมันสิมีลูกอยู่ส่ำเต้านมมันไหนหมา
บ่สรุปหมามันมีนมจัก จักเต้า
ก็เห็นบ่น่ะแปดเต้านะ
แปดเต้า แต่ว่าอันใดตรง อันใดไข่จั่งซี้แม่นบ่
อืม
อ๋อ
เพราะว่าลูกมันสิกินนมพร้อมกันเด้เวลามันนอนลงลูกมันก็สิไปกินเต้าแต่ละตัวตัวละเต้าตัวละเต้า
เออ ถูกแล้วแหละเหมือนนี่ แม่นะที่ว่าเจ้าของฟาร์มก็บอกว่าท้องแรกถ้าเอาไว้นะมันจะมีไม่กี่ตัว แต่ถ้าท้องหลังนี่คืออาจจะสิบกว่าแม่นเขาการันตีเลย
ปานนั้น
ห่วยเอาท้องเดียวก็พอ
แม่น
โอ้สิบตัว
จริงท้องหลังสิบกว่าเขาการันตีไม่เห็น
เว้าให้ข้อยย้านเลย
เอาหลายบ่ได้
เลยน้องนั่นเจ้าของฟาร์มมันบอก
ตอนนี้ก็ย่างสวนสนามกันอยู่
เออ
เฮ้ยมันบ่คู่กันดอก
FC มีแต่คนอยากได้ลูกโด้
เออ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้
ลูกโดแน่นอน เพราะฉันเฝ้าตลอดเวลา
ถ้าเป็น
ลุงเดีย
โด
ตัวผู้สีดำน่ะ
ลุงเดียการันตี
ถ้าเป็นตัวผู้สีดำอ่ะ เอาไว้ตัวหนึ่ง
อืม
นะเอามาไว้เป็นคู่โดไง
ต้องมาไว้
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ในอนาคต
อ๋อ
แต่ว่า
บ่แม่นให้เขาเบิด
แมน
แต่ว่ามันจะหักได้อีหลี
มันพูดง่าย
สิบกว่าตัวเลยอะ
มันไม่ดื้อดีดี
ไม่ชอบที่มันปกป้องบุญรอด เวลาจะโดนทำร้าย เพราะเป็นนอนนำกันเดะ อ้าย เอื้อยกับน้อง หมายนอนเป็นเพื่อนกันตลอด จนน้องโตอะนะ จากน้องตัวน้อยน้อยนะ
มันหิวเดี๋ยวมันไม่กินอะไร
ก็ปกป้อง ปกป้องบุญรอด
เจ็บท้องมั้ง
อืมเอาไม้กินก็ไม่กิน ข้าวก็ไม่กิน
น้ำอะ น้ำอะ
น้ำมันมีไม่ขาด
น้ำน่ะกิน เอาน้ำเอานมไหมมัน มันกินไหมนมมันกินไหม
ลูกชิ้นก็ไม่เอา
เลียแล้วเด้นะ
ไม่เอา ไม่เอาทุกอย่าง มันดมๆแล้วก็มันเดินหนีปกติลูกชิ้นหรือว่าเนื้ออะไรมันชอบจะตาย
เจ็บ
อืม
มันดมๆแล้วเดินหนี
อืมอืม
พ่อ พ่อลุงซื้อรถสูบส้วมมาบ่ สูบส้วมหรือ อั่น ขนน้ำ
หน้าหน้าแรงขายน้ำเลยหน้าฝน สูบส้วม
บ่กิน
สิหัวเฮ็ดหยัง
บ่กินหัวมันดอกเว้ย
ก็สิติดติดไอ้ติดสติกเกอร์ข้าง ก็ว่าหัวที่ละสิว่าให้ฟัง
หน้าเล่นคนน้ำ
ก็น้ำเละน้ำแรงไปสูบน้ำมาขายไงน้ำมันมันแรง
หน้านี่จุบจวมบ่
เออน้ำฝนสวมมันเต็มเร็วก็สูบส้วม
ตายตายตายกินหัวมันดอกเว้ยน้ำ
เขียนสติกเกอร์ติดติดข้างข้างไอ้ถังไว้
อืม
น้ำดื่มสะอาด แล้วก็ทั้งไตก็ลงมากับบริการสูบส้วม
โอ้ย
น่ะนั่นบอกมันสิเคลียร์มันเอง
บ่
ผ่านั่นเข้าคู่ให้มันก็บ่แล้วหรอก มันสิขาบมันสิจัดของมันเอง
บ่
อืมมันหูความเหมาะสม
คือธรรมชาติของเขา
แมนเอาเอาดีดีบอกว่า นี่ละมองนี่ละ
อืม
ได้ที่แล้ว
สู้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 ดีดีเฮ้ย สู้สู้ตรงสู้สู้บ่แม่นจังซี่เนาะ
เอาไปเบิ่งสู้ๆบ่
บ่ตอนแรกสู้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 ตรงนี้
สู้ๆ
สู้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 ฉันลืม ลืมไปเว้ย สู้สู้ไม่ต้องแบบนี้
ดีดี ดีดีสู้ๆนะดีดี
เฮ้ย ใกล้แล้วจะมายืนจ่องจังซี่เป็นเฮาเฮาก็บ่ออกดอกเว้ยเฮาอยากอาย
อ๋อดีดีออกคือเก่าดีบ่ดีบ่ฮอดคำพร้อมนี่
สู้นะหนู
มันสิคลอดก่อนมืดนี่
เดียวว่า
FC รอลุ้นนะครับ กี่ตัวครับ แล้วก็ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะครับ
อ่า ลุงเดียอัน เข้าไปในบ้านไปหาผ้าขนหนูเก่าๆเอามาปั่นให้ลูกสาวเพิ่นฮ้อง อืมลองเบิ่งเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่มา สู้ๆนะ สู้ๆนะ <laughs> เนี่ย สู้ๆนะ สู้ๆลูกสู้ๆ
ดีๆว่ะเยี่ยม มันยกมือโปรเยี่ยมอย่างดีๆวะ
มันลืมมันลืมข้าก็ลืมแบบนี้แหละ โอ้
ดีงงดีๆต้องเข้าใจนะถ้าเฮ็ดถึงนั่นบ่แม่นผิดปกติ
ไม่ใช่ปะนัง
เออถ้าเฮ็ดแบบนี้นะตัวจริง ไม่ใช่ตัวปลอม
ไม่มีใครเรียนแบบได้
อืมบ่มีใครบ่มีผู้ใดเลียนแบบใดไม่มีบทนะ อันนี้ไม่มีบทนะดีๆ
บ่มีท้องบ่มีคิดว่าสิต้องมาเว้าแบบนี้
บ่มีสคริปต์สดสด
ไปละ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ก็มากดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแหน่เด้อค่ะ มาลุ้นกัน นี่นี่นี่รถเนี่ยก็เอาบัง
รถขายน้ำ
รถขายน้ำ
หน้าแรก
หน้าแรงพอลุงซื้อมาหน้าหน้าได้ก็สูบสวม
หน้าฝน
หน้าฝนสูบสวม <laughs> โอ้บ่กินหัวมันดอกเนาะน้ำดื่มยอมซื้อน้ำแพงๆกินแล้วไปเราต้องรู้ว่าอันจอดแถวบ้านใดนะ รถคันนี้ไปจอดแถวบ้านใดมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เบิ่งคลิปย้อนหลังให้ป้านางนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะเอาเข้าไปติดตาม Facebook ให้ป้านางด้วยนะคะป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ สวัสดีค่ะ。